สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ในขณะนี้นะครับ สิพามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายสำนักหลายอาจารย์ที่เลขเพิ่นมา เลขเพิ่นเข่านะครับงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วเด้อ นะครับมีตั้งแต่เด็ดๆพี่น้องบ่ควรสิพลาดโดยเหตุผลประการทั้งปวง เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม ทิดแดงพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์บุญรอดนะครับ แนวทางข้างบนของเพิ่นงวดที่ผ่านมานี่กะ ห้าหกหกห้านี่มาอยู่เด้อนะครับ งวดนี้หนึ่งกันยายนพี่น้องครับเด่นเพิ่นสี่กับเจ็ดนะครับเด่นข้างบนเนาะ นะครับเพิ่นจับคู่สี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้า เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้านะครับเบิ่งแล้วนี่เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้านี่เด่นกว่าหมู่เนาะเพิ่นเฮ็ดคนละสี นะครับสามหางนี่สิเป็นหางร่องว่าซั่นเถาะแต่ว่าเด่นเพิ่นสี่กับเจ็ดนี่เพิ่นบ่ได้จับใส่กันเด้พี่น้องคันพี่น้องคิดมักก็จับใส่กันตืมเข้าไปอีกจักหางโลดเด้อ นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์บุญรอดนะครับ อาจารย์เอกเมืองยาเพิ่นว่าเลขติดบนสองตัวมาหนึ่งถึงสองตัวเดินดีมาแล้วเจ็ดงวดซ้อนว่าซั่น พี่น้องนะครับ ติดบนเดินดีมาแล้วเจ็ดงวดซ้อนงวดนี้หนึ่งกันยายนนี่หกกับหนึ่งเด้อนะครับพี่น้องหกและหนึ่งนะครับนี่ หกกับหนึ่งพี่น้องผมงวดนี้หนึ่งกันยายนนะครับ โอ้นะครับเพิ่นเดินดีละเจ็ดงวดต่อเนื่องเนาะอาจารย์เอกเมืองยาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หกและหนึ่งเอาตัวใดใส่เนาะหรือสิจับคู่ใส่กันโลดพี่น้อง ใบนี้ เด่นสายแข็งบนล่างนะครับของแอดมาลี นะครับพี่น้องครับสี่หก สี่เก้า สี่สาม หกเก้า หกสามกับเก้าสามเด้อนะครับงวดนี้สัญจรที่แดงขึ้นว่า เก้านี่น่าจะมาแรงนะครับแต่ว่า มือนี้ก็เลขออกมันละสองสามมือเนาะเบิ่งแล้วนี่ยังบ่ทันมีตัวใดเด่นเป็นพิเศษเด้นะครับคือจังหวดที่ผ่านมาแปดกับห้านี่โอ้ยเด่นแห้งดังตั้งแต่ที่แรกเลย งวดนี้ยังบ่ทันมีนะครับพี่น้องครับ ส่วนมากก็สิซ้ำๆกันเนาะ แนวทางสองตัวบนชุดเต็มนะครับอีกใบหนึ่งของอาจารย์แอดมิดพานุพงศ์นะครับขออนุญาตเอามาสู่เบิงเด้อพี่น้องนะครับอาจารย์แอดมิดพานุพงศ์งวดที่ผ่านมานี่หกหาเพิ่นมาอยู่นะครับ แล้วก็นี่อีกใบหนึ่งนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสี่ห้าสี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้ากับแปดเก้า นะครับพิจารณาก่อนนำไปใช้เพิ่นว่าอาจารย์แอดมิดพานุพงศ์พี่น้องครับ แนวทางสองโตข้างบนของอาจารย์ตุนะครับงวดที่ผ่านมาหาหกหกหาเพิ่นมาอยู่เด้อ วันนี้หนึ่งกันยายนนะครับศูนย์แปดสี่แปดศูนย์สี่ สองแปดสามแปดศูนย์สามหกเก้าสองหก และหกสามพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาหกสามนี่ก็ ออกไปเลขลางเนาะนะครับงวดนี้อาจารย์ตุเพิ่นให้เป็น ข้างบนมานะครับเอา เพราะว่าตัวเก่าตัวใหม่ก็มีโอกาสมาได้เบิดนั่นแหละพี่น้อง แนวทางของอาจารย์จอยคอกช้างนะครับหนึ่งกันยายน สามตัวห้าสองสี่เก้าเก้าห้า สามเจ็ดเก้า สี่แปดเจ็ดนะครับสองตัวกับสองสี่เก้าห้าเจ็ดเก้ากับแปดเจ็ดนี่ละนะครับ อาจารย์จอยคอกช้าง แม่ปูน้องเป่านะครับพี่น้องครับสัญจรตราดศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองหก สองเจ็ด นะครับศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองหกและ สองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เท่าที่ซ้อมๆนี่ก็สิมีศูนย์หกนี่ละเนาะนะครับ ค่อนข้างสิมาแรงอยู่เพราะว่าอาจารย์สมบัตินี่เพิ่นเพิ่นแบ่งปันมาก่อนหมู่นะนะนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์สมบัติเพิ่นลางเพิ่นแปดสามกับหกสาม หกสามมาตรงๆนะครับ แนวทางของปรับปุ่ม พี่น้องผมนะครับสำหรับงวดนี้เนาะ นะครับ เด่นๆเพิ่นก็เจ็ดหก เจ็ดสี่ ห้าสี่ ห้าสอง เจ็ดห้านะครับเพิ่นแยกเฮ็ดวงกลมไว้ต่างหาก สามตัวเพิ่นก็นี่ละนะครับพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของปรับปุ่มนี่แคปไว้เด้อนะครับพี่น้องครับ แนวทางของยายแลนะครับใบนี้งวดที่ผ่านมานี่ห้าหกหกห้าเพิ่นมานะครับ หนึ่งกันยายน สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่สาม หกห้า หกห้าในเลขตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ห้าสี่หกสี่ห้าสาม ห้าศูนย์กับสองห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับยายแลใบนี้ใบดังเดิมแต่เก่าแต่แก่ของเรานะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณยายนะครับแล้วก็ถัดมานี่ก็สิเป็นใบเนี่ยนะครับหนุมานแบกคอนนี่ละเนาะสามตัวเพิ่น ห้าสี่ศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง แปดสี่สาม สองห้าสี่ สามหกสี่ แปดห้าสาม หกห้าศูนย์พี่น้องผมนะครับยายแล อันนี้เป็นเด่นล่างซีโตของอาจารย์วุฒินะครับ งวดที่ผ่านมากันนี่แหละนะครับ สถิติของเพิ่นย้อนหลังขึ้นมานะครับบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง งวดนี้มีเก้ามีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดเด้อนะครับมีเก้ามีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดพี่น้องครับเด่นล่างสี่โตของเพิ่นถ้าเบิ่งว่างวดนี้สิเป็นจังใดของอาจารย์วุฒิ นะครับแล้วก็ถัดมาสูตรนี้เป็น เด่น ล่างสามโตนะครับ มีสองมีสี่มีหกพี่น้องมีสองมีสี่มีหกเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาก็สามมาอยู่นะครับ อาจารย์วุฒิพี่น้องผม น้องหนิงสากเหล็กนะครับเพิ่นว่าเด่นสิบหน่วยบนหกตัวเดียวพี่น้องครับหกตัวเดียวเด้อ นะครับเออหกกับหนึ่งนี่ที่แดงเห็นหลายสำนักหลายอาจารย์นี่เพิ่นแบ่งปันมาแล้ว นะครับพี่น้องครับเด่นหกกับหนึ่งนี่นะครับ น้องหนิงสากเหล็กนี่เพิ่นขายหกมาตัวเดียวเด้อนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าดับสิบบนนี่สามว่าซั่น ใบนี้แม่อุดรนะครับผู้เพิ่นแบ่งปันมาเนี่ยเพิ่นว่างวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นแตกสามตัวตรงนะครับก็ที่แดงสิเอามาสู่เบิ่งนั่นขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งเด้อ นะครับเพิ่นว่าแม่อุดรว่าซั่นนะครับเพิ่นให้เป็นเลขเจ็ดหนึ่งมาทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเด้นะครับเฮาก็มาจอบมาซ่อมน้ำกันว่า สิเป็นจังใดนะครับเพราะว่าผู้เพิ่นแบ่งปันมานั่นเพิ่นว่างวดที่ผ่านมานั่นเพิ่น สามตัวเพิ่นตรงๆว่าซั่นนะครับ พี่น้องครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์สมบัติใบนี้ซึ่งหมู่ว่านนี้ที่แดงเอามาสู่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ หลายผู้หลายคนก็แสดงความคิดเห็นมานะครับว่าบ่คือจังซี่แหม ที่แดงก็บ่คักก็เลยนำไปเบิ่งในเพจของอาจารย์เพิ่น ปรากฏว่าแม่นเด้พี่น้องนะครับเพิ่นลงไว้อยู่พี่น้องผม นะครับโอ้นะครับหกศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ตัวเดียวนี่ล่ะนะครับ เพิ่นลงไว้อยู่สรุปแล้วแม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อแท้อยู่ นะครับพี่น้องครับ ของอาจารย์สมบัตินะครับหกศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นี่แหละนะครับ แม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพื่อความสบายเอิกสบายใจขออนุญาตเอามาเว้ายืนยันกับพี่น้องอีกเทื่อนึงในคลิปนี้นะครับที่แดงนำเข้าไปเบิ่งฮอดเพจเพิ่นพุ่นนะครับ บัดมื้อวานนี่ก็เบิ่งอยู่คือบ่เห็นหนอซั่นได้เห็นตั้งแต่ใบนั่นล่ะพี่น้อง แนวทางของอาจารย์ไพร่แก้วนะครับงวดที่ผ่านมาหาหกหกหานี่ก็ถือว่ามาถือว่าเข่าอยู่เด้อนะครับ ข้างบนนี่ก็วิ่งแปดเพิ่นมานะครับแปดหลักลอยเนาะนะครับข้างล่างนี่ก็หกสามนี่ก็มาอยู่ได้วิ่งเพิ่น งวดนี้หนึ่งกันยายนพี่น้องครับสี่ตัวนี่มีศูนย์มีสามมีหกมีเจ็ดเด้อนะครับวิ่งบนหกและเจ็ดวิ่งล่างสามและหนึ่ง นะครับสามตัวสามหกเจ็ด สามหกศูนย์ เจ็ดศูนย์สาม นะครับสองตัวนี้หกเจ็ด หกศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งและสามหนึ่งเพิ่นเน้นที่สามหกเจ็ด หกเจ็ดกับสามหนึ่ง นะครับข้อมูลแนวทางของแอดพลายแก้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็อยู่แจนี่ได้ละเนาะนะครับเพิ่นมาเพิ่นเขา งวดนี้ก็สามหนึ่งหนึ่งสามนี่เป็นจังไดพี่น้องนะครับเพื่อซุนสิไปขึ้น ทางเทิงอยู่บ่นะครับ เอา พาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของคนคอหวยนะครับกราบขอบคุณหลายๆเด้อนะครับอาจารย์เพิ่นแบ่งปันมาไว้นะครับ ข้างบนวิ่งสี่รองเก้าพี่น้องครับสามเก้า สองเก้า หนึ่งเก้า สองสี่ สามสี่ สี่หนึ่ง สี่เก้านะครับ เพิ่นว่าวิ่งสี่รองเก้านะครับแต่เพิ่นเน้นให้สามเก้ากับสี่เก้าเด้อนะครับเน้นสามเก้ากับสี่เก้านะครับข้างบนของเพิ่นเนาะ อาจารย์คนคอหวยนะครับแล้วก็ถัดมานี่เป็นข้างล่างของเพิ่นวิ่งเจ็ดรองสี่นะครับพี่น้องครับเด่นเจ็ดรองสี่ สามสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่นะครับพี่น้องครับ เพิ่นเน้นสามสี่กับเจ็ดสี่นี่ก็ได้นะครับข้อมูลแนวทางของคนคอหวย กราบขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์นะครับทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์เนาะ ถัดมาเป็นสัจจะพารวยนะครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาหาหกหกหามาอยู่ วันนี้หนึ่งกันยายนศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง หกเก้า ตัวกันหาเจ็ดกับหกเจ็ดนะครับสัจจะพารวยพี่น้องครับ ทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่ข้อมูลแนวทางของแอดมังกรอีสานนะครับ ทิดแดงเห็นสถิติของเพิ่นเพิ่นเดินดีสนอกกอสิว่านั่นพี่น้องผม นะครับงวดที่ผ่านมานี่ก็เนาะนะครับแปดหกห้างวดก่อนพุ่นกับแปดห้าสองก็สิว่า งวดนี้หนึ่งกันยายนนี่มีอยู่สามหางนี่แหละพี่น้องสองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งหก สองศูนย์เจ็ดกับสองศูนย์หกเด้อนะครับอาจารย์แอดมังกรอีสาน นะครับพี่น้องครับเนี่ยสองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งหก สองศูนย์เจ็ดกับสองศูนย์หก นะครับเพิ่นลงเป็นหนึ่งทับแปดเนาะทิดแดงก็เลยแก่เป็นหนึ่งทับเก้าให้เพิ่นนะครับ แอดมังกรอีสานนะครับพี่น้องครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางภาพนำโชคลาภให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ